พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การมีชีวิตเป็นอยู่ในความเที่ยงแท้แห่งอาณาจักรของพระเจ้า สัปดาห์ที่สาม อาณาจักรและคริสตจักร วันพฤหัสบดี เลขโรมันสาม คริสตจักรที่แท้จริงคืออาณาจักรของพระเจ้าในยุคนี้ วันนี้ผู้เชื่อทั้งหลายดำเนินชีวิตแห่งอาณาจักรอยู่ในคริสตจักร อาราบิกหนึ่ง ทุกครั้งที่องค์พระเยซูเจ้าตรัสถึงคริสตจักร พระองค์ก็จะตรัสโดยเชื่อมต่อกับอาณาจักร กรณีนี้บ่งชี้ว่าอาณาจักรกับคริสตจักรมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันเป็นอย่างมาก วงเล็บหนึ่ง โรมบทที่สิบสี่ข้อสิบเจ็ดพิสูจน์ว่าคริสตจักรในยุคนี้คืออาณาจักรของพระเจ้า วงเล็บสอง คำว่าอาณาจักรของพระเจ้าในหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อยี่สิบชี้ถึงการดำเนินชีวิตคริสตจักร ซึ่งบ่งชี้เป็นนัยว่าในแง่ของอำนาจนั้น คริสตจักรในยุคนี้ก็คืออาณาจักรของพระเจ้า วงเล็บสาม คำว่าพลเมืองเดียวกันในเอเฟโซบทที่สองข้อสิบเก้า บ่งชี้ถึงอาณาจักรของพระเจ้า ซึ่งเป็นขอบเขตที่พระเจ้าทรงปฏิบัติการใช้อำนาจของพระองค์ วงเล็บสี่ สิ่งที่เปาโลและผู้ร่วมงานของเขาทำในการงานแห่งกิตติคุณ เพื่อก่อตั้งคริสตจักรทั้งหลายนั้น มีเพื่ออาณาจักรของพระเจ้า วงเล็บห้า คำว่าอาณาจักรในวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อหก เปิดเผยว่าไม่ว่าคริสตจักรอยู่ที่ใด ที่นั่นก็มีอาณาจักรของพระเจ้า คริสตจักรเป็นตัวแทนของอาณาจักร อาราบิกสอง ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราอยู่ในอาณาจักรและในคริสตจักรในเวลาเดียวกัน คืออยู่ในทรัพย์ล้ำค่าและอยู่ในไข่มุก เลขโรมันสี่ ในคริสตจักรซึ่งเป็นอาณาจักรนั้น เราอยู่ภายใต้การปกครอง การควบคุม การตีสอน และการฝึกฝนแห่งอาณาจักร อาราบิกหนึ่ง แม้ว่าคริสตจักรในวันนี้จะเป็นอาณาจักรของพระเจ้า ทว่าเราจะอยู่ในอาณาจักรในความเที่ยงแท้ได้ เฉพาะเวลาที่เรามีชีวิตเป็นอยู่ ดำเนินชีวิตและประพฤติตนอยู่ในวิญญาณเท่านั้น ไม่ใช่ในมนุษยธรรมชาติของเรา สัปดาห์ที่สาม วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โรมบทที่สิบสี่ข้อสิบเจ็ด เพราะว่าอาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่การกินและการดื่ม แต่เป็นความชอบธรรม สันติสุข และความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเฟโซบทที่สองข้อสิบเก้า เหตุฉะนั้นท่านจึงไม่ได้เป็นแขกแปลกหน้าและคนต่างแดนอีกต่อไป แต่เป็นพลเมืองเดียวกันกับวิสุทธิชน และเป็นญาติสนิทในบ้านของพระเจ้า อาณาจักรของพระเจ้าคือการดำเนินชีวิตของคริสตจักร อาจารย์สอนพระคัมภีร์หลายคนกล่าวว่าอาณาจักรยังมาไม่ถึง พวกเขาอ้างว่าตอนนี้เป็นยุคของคริสตจักร และยุคหน้าจึงจะเป็นยุคของอาณาจักร ทว่าในโรมบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบเจ็ด เปาโลไม่ได้กล่าวว่าอาณาจักรของพระเจ้าจะไม่ใช่ แต่เขาใช้รูปการปัจจุบันมากล่าวว่า อาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่ ตามบริบทในโรมบทที่ สิบสี่ ซึ่งกล่าวถึงการต้อนรับผู้เชื่อทั้งหลายนั้น อาณาจักรก็คือการดำเนินชีวิตคริสตจักรในทุกวันนี้ ความเที่ยงแท้แห่งการดำเนินชีวิตคริสตจักรนั้นก็คืออาณาจักร โรมบทที่ สิบสอง กล่าวถึงการดำเนินชีวิตแห่งพระกาย และโรมบทที่ สิบสี่ กล่าวถึงการดำเนินชีวิตแห่งอาณาจักร กรณีนี้บ่งชี้ว่าในหนังสือโรมนั้นการดำเนินชีวิตแห่งอาณาจักรก็คือความเที่ยงแท้ของการดำเนินชีวิตแห่งพระกายนั่นเอง ในแง่หนึ่งยุคปัจจุบันคือยุคคริสตจักร และยุคที่จะมาถึงคือยุคอาณาจักร การกล่าวเช่นนี้ก็ถูกต้อง แต่ในอีกด้านหนึ่งอาณาจักรของพระเจ้าก็อยู่ที่นี่ในวันนี้ เพราะอาณาจักรคือความเที่ยงแท้ของคริสตจักรและการดำเนินชีวิตคริสตจักร ดังนั้นคริสตจักรก็คืออาณาจักร ในเมื่อคริสตจักรคืออาณาจักรในวันนี้ การกล่าวว่าอาณาจักรถูกหยุดอยู่ชั่วคราว จนกว่าจะถึงยุคหน้าจึงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง โรมบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบเจ็ด พิสูจน์อย่างหนักแน่นว่าอาณาจักรก็คือการดำเนินชีวิตคริสตจักรในวันนี้ เลือกอ่านข่าวสาร ในกิจการซึ่งกล่าวถึงเรื่องคริสตจักรนั้นได้เอ่ยถึงอาณาจักรไว้หลายครั้ง ในกิจการผู้เชื่อประกาศอาณาจักรของพระเจ้าเป็นกิตติคุณ กระทั่งกิตติคุณก็ยังถูกเรียกว่ากิตติคุณแห่งอาณาจักร ดังนั้นการกล่าวว่าอาณาจักรแยกออกจากชีวิตคริสตจักรในวันนี้อย่างสิ้นเชิง จึงเป็นคำกล่าวที่ไม่ถูกต้อง ถ้าว่าตามการเปิดเผยในพันธสัญญาใหม่ การดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้อง ก็คือการดำเนินชีวิตแห่งอาณาจักร ถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่ในเรา นั่นก็คือภายใต้การปกครองของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เราก็จะมีการดำเนินชีวิตที่ได้ถูกบันทึกไว้ในมัทธิวบทที่ ห้าถึงเจ็ด เรายังจะมีการดำเนินชีวิตแห่งอาณาจักรที่มีภาคปฏิบัติอยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรด้วย ดังนั้นเราจึงไม่ควรแยกอาณาจักรของพระเจ้าออกจากคริสตจักร ในเอเฟโซบทที่สองข้อสิบเก้า คำว่าพลเมืองเดียวกันบ่งชี้ถึงอาณาจักรของพระเจ้า ผู้เชื่อทุกคนรวมทั้งชาวยิวและชาวต่างชาติ ล้วนเป็นพลเมืองในอาณาจักรของพระเจ้า ซึ่งเป็นขอบเขตที่พระเจ้าทรงปฏิบัติการใช้อำนาจของพระองค์ ตราบใดที่บุคคลหนึ่งเป็นผู้เชื่อ เขาก็เป็นพลเมืองในอาณาจักรของพระเจ้า ฐานะพลเมืองนี้มีความเกี่ยวข้องกับสิทธิและหน้าที่รับผิดชอบ ทั้งสองสิ่งนี้ดำเนินควบคู่กันไป เรารับสุขสิทธิของอาณาจักร และเราก็แบกรับหน้าที่รับผิดชอบของอาณาจักรด้วย เอเฟโซบทที่สองข้อสิบเก้าได้ให้หลักฐานแก่เราในเรื่องที่ว่าคริสตจักรในวันนี้ก็คืออาณาจักรของพระเจ้า พลเมืองที่ถูกกล่าวถึงในที่นี้มีความเกี่ยวข้องกับอาณาจักร เกี่ยวข้องกับประเทศ ไม่ใช่ครอบครัว ครอบครัวประกอบขึ้นด้วยคนในครอบครัว ไม่ใช่พลเมือง ด้านหนึ่งเราคือคนในครอบครัวของพระเจ้า แต่อีกด้านหนึ่งเราก็เป็นพลเมืองในประเทศของพระเจ้า ในอาณาจักรของพระเจ้าด้วย แม้ว่าคริสตจักรในวันนี้คืออาณาจักรของพระเจ้า แต่เราจะอยู่ในความเที่ยงแท้แห่งอาณาจักรได้ก็ต่อเมื่อเรามีชีวิตเป็นอยู่ และดำเนินชีวิตในวิญญาณเท่านั้น เมื่อใดที่เราประพฤติตามอย่างคนเก่า หรือดำเนินชีวิตในเนื้อหนัง หรือในตัวเอง ในความจริงแล้วเราก็อยู่ภายนอกอาณาจักรของพระเจ้า นี่หมายความว่าเมื่อเราอยู่ในเนื้อหนัง เราก็อยู่ในขอบเขตเก่าของสภาพมนุษย์ที่ตกต่ำ ซึ่งซาตานได้แย่งชิงไปจนหมดสิ้นเพื่อก่อร่างเป็นอาณาจักรของมัน ดังนั้นหากคริสเตียนแท้ยังคงดำเนินชีวิตในเนื้อหนัง แทนที่จะอยู่ในวิญญาณ ในความเป็นจริงเขาก็ไม่ได้อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า แต่อยู่ในอาณาจักรของซาตาน มีเพียงเมื่อเรามีชีวิตเป็นอยู่ ดำเนินชีวิต ประพฤติตน และให้ทั้งตัวของเราอยู่ในวิญญาณ ไม่ใช่ในมนุษยธรรมชาติของเรา เราจึงจะอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า และกลายเป็นอาณาจักรของพระเจ้าในความเที่ยงแท้